มาจะกล่าวบทไปถึงหิรัญยักษ์แกล้วกล้าห้าวหาญชาญณรงค์ฤทธาปรากฏเชื่องลือ <coughs> ช่างมันเถอะเนี่ยคือการ present รามเกียรติ์ของเดชกรประสิทธิ์ที่หนเลขที่1 5/9นั่นเองยาฮู
Cornucopia. Cornucopia.
ยักษ์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าหิรันตยักษานะครับเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากนะครับเพราะว่าได้รับพรมาจากพระอิศวรเขามี ambition นะครับในการที่เขาเนี่ยจะได้ครองโลกนะครับเขาอยากม้วนโลกนะครับเป็นเสื่อเก็บไว้ที่ตัวเองนะครับเมื่อพระอิศวรรู้ข่าวนะครับก็เลยส่งพระนารายณ์นะครับเข้าไปบวกนะครับ พระนารายณ์แบบ
เปรี้ยวมากเหรอวะ
อะไรอย่างนี้สุดท้ายก็ได้สู้กันนะครับโดยที่พระนารายณ์เนี่ยแปลงร่างเป็นหมูป่านะครับแล้วก็ขวิดสุดท้ายก็ชนะ ไอหิรันตยักษานะครับหลังจากที่พระนารายณ์นะครับได้ปราบหิรันตยักษาไปเนี่ยเขานะครับก็ได้กลับไปที่ร่างเดิมนะครับร่างอวตารเดิมนะครับแล้วก็กลับไปพักนะครับที่เกษียรสมุทรในขณะที่หลับอยู่นะครับก็มีดอกบัวนะครับผุดขึ้นมาจากสะดือของพระนารายณ์นะครับ ออกมาเป็นเด็กทารกนะครับ เมื่อพระนารายณ์นะครับเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเอาไอ้เด็กคนนี้เนี่ยไปถวายให้พระอิศวรนะครับ ซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็ได้มอบบุตรนะครับให้เป็นของพระนารายณ์นะครับพร้อมกับส่งให้เด็กคนนี้เนี่ยไปอยู่ที่โลกมนุษย์นะครับเพื่อปกครองโลกต่อไปซึ่งถือเป็นอันจบบทที่0นั่นเองยะ
If you leave me now, you'll take away the biggest part of me.
ยักษ์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่านนทกมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาที่ต้องการที่จะไปเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เขาไตรราชนนทกเนี่ยถูกรังแกโดยเทวดาเป็นประจำเลยนะครับจนนนทกเนี่ยต้องไปขอให้พระอิศวรเนี่ยช่วย นนทกเนี่ยได้ขอให้พระอิศวรนะครับมาช่วยประทานพรให้หน่อย พระอิศวรเนี่ยก็เลยให้นิ้วเพชรนะครับที่ชี้ใครไปเนี่ยตายหมดนะครับ พอนนทกนะครับได้นิ้วเพชรของพระอิศวรมาแล้วเนี่ยเขาก็เอานิ้วเพชรนะครับไปชี้ใส่เทวดาทุกคนนะครับที่เขาโดนกลั่นแกล้งอะเนาะแล้วเทวดาพวกนี้ครับก็ไปฟ้องให้พระอิศวรเนี่ยช่วยทำอะไรกับไอ้นนทกนะครับ พระอิศวรนะครับคิดอะไรไม่ออกก็ส่งพระนารายณ์ไปอีกรอบหนึ่งนะครับให้ไปปราบนนทกพระนารายณ์ก็แปลงร่างเป็นนางอัปสรนะครับเป็นผู้หญิงให้นนทกเนี่ยหลงนะครับพระนารายณ์นะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นางอัปสรนะครับก็ได้หลอกให้นนทกเนี่ยมาลำตามนางนะครับแล้วทีเนี้ยนนทกก็เอานิ้วชี้นะครับไปชี้ที่ขาของตัวเอง เมื่อนางอัปสรเห็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยแปลงร่างกลับไปเป็นพระนารายณ์เนาะแล้วทีนี้นนทกเห็นเมื่อเห็นว่าแบบตัวเองโดนหลอกแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าท้านะครับว่าเอ้ยตัวเองอ่ะมีแค่2มือจะไปสู้เทวดาที่มี4มือแบบท่านพระนารายณ์ยังไง พระนารายณ์ที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็รู้สึกแบบว่าตัวเองโดนดูถูกเขาก็เลยนะครับจะฆ่านนทกแล้วก็สาปให้นนทกเนี่ยมี10หัว10หน้า20มือส่วนพระนารายณ์เนี่ยจะเกิดใหม่นะครับมีเพียงแค่2มือเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับพระนารายณ์ก็ได้ฆ่านนทกเป็นอันจบบทที่1นั่นเองยาฮู
Can you bring some new shit?
คนนี้นะครับมีชื่อว่าท้าวทศรถนะครับ เขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ ยังไม่มีโอรสเลยนะครับเขาก็เลยสั่งให้พระฤาษีนะครับมาทำพิธีกวนข้าวทิพย์ ซึ่งพิธีกวนข้าวทิพย์นะครับเป็นพิธีที่อัญเชิญพระนารายณ์ลงมาเกิดบนโลกใหม่นะครับในระหว่างการทำพิธีนะครับก็มีลูกสมุนของทศกัณฐ์นะครับเข้ามา ขโมยข้าวทิพย์นะครับของท้าวทศรถนะครับซึ่งเมื่อท้าวทศรถเนี่ยได้ถามฤาษีว่าเหลือข้าวเหลือเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยท่านฤาษีตอบมาว่า
เหลืออีกแค่สามก้อนครึ่ง
ซึ่งท้าวทศรถนะครับมีพระมเหสีอยู่3คนนะครับประกอบไปด้วยนางเกาสุริยานางไกเกสีและก็นางสมุทรชาครับนางเกาสุริยาได้รับไป1ก้อนนางไกเกสีได้ไป1ก้อนแล้วก็นางสมุทรชาได้ไป1ก้อนครึ่งนะครับ ยักษ์ตัวนี้นะครับชื่อว่าทศกัณฐ์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงลงกามีภรรยาชื่อนางมณโฑนะครับ นางมณโฑเนี่ยได้กลิ่นของข้าวทิพย์นะครับก็เลยอยากกินมากๆทศกัณฐ์นะครับก็เลยส่งนางกากนาสูรนะครับไปเอาข้าวทิพย์มานะครับแต่ว่าได้มาเพียงแค่ครึ่งก้อนเท่านั้นนางมณโฑที่ได้กินนะครับก็ตั้งครรภ์นะครับออกมาเป็นนางสีดานั่นเอง ทศกัณฐ์นะครับดีใจมากที่ตัวเองเนี่ยจะมีลูกสาวแล้วเขาก็เลยให้พิเภกนะครับน้องชายของเขาเนี่ยมาตรวจดวงชะตาให้หน่อยนะครับว่า นางสีดาจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตอะไรอย่างนี้ปรากฏว่านะครับพิเภกเนี่ยบอกว่าดวงชะตาของนางสีดาเนี่ยเป็นกาลกินีต่อบ้านเมืองนะครับเมื่อโตไปเนี่ยอาจทำให้กรุงลงกาลุกเป็นไฟได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยทศกัณฐ์นะครับก็ต้องจำใจทิ้งนางสีดาไว้นะครับ นางสีดานะครับที่ถูกลอยน้ำไปเนี่ยก็ถูกค้นพบนะครับ ถูกพบนะครับโดยฤาษีชนกนะครับหรือว่าท้าวชนกกษัตริย์ผู้ครองเมืองมิถิลานะครับ ท้าวชนกนะครับก็เลือกที่จะรับเลี้ยงนะครับนางสีดาเอาไว้ เป็นอันจบบทที่2ยาฮู ตี 3แล้วเฮียเมื่อไหร่กูจะได้นอนวะ ผ่านไป 16 ปีนะครับท้าวชนกเนี่ยก็ได้จัดงานหาสามีให้กับนางสีดา ซึ่งพระรามนะครับก็ได้ผ่านเข้าไปเห็นพอดี และก็ตรงตามเกณฑ์ทุกอย่างเลย ก็เลยได้แต่งงานกับนางสีดาในขณะนั้นนะครับ เมื่อท้าวทศรถนะครับเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะยกเมืองกรุงศรีอยุธยาให้กับพระรามนะครับเพราะเห็นว่าแบบมีคู่ครองแล้ว แต่ว่านางค่อมนะครับ ซึ่งเป็นข้ารับใช้ของนางกายเกษีครับไปได้ยินเรื่องมาแล้วก็ไปบอกความกับนางกายเกษีว่า
คนที่ควรที่จะได้บัลลังก์เนี่ยก็คือพระพุทธนะครับผู้ชายของนางไก่เกสีนั่นแหละ
เมื่อนางไกเกสีได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยนางก็ไปโน้มน้าวให้ท้าวทศรถนะครับให้บัลลังก์กับพระพจน์ก่อนแล้วให้พระรามเนี่ยไปเดินป่า 14 ปี เสร็จแล้วค่อยให้พระรามกลับมาครองบัลลังก์ท้าวทศรถที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ลำบากใจเลยแหละเขาคิดหนักมากนะครับเป็นเวลาหลายวันเลยจนสุดท้ายนะครับเขาก็เลือกที่จะยอมแล้วก็ให้พระรามนะครับออกเดินป่า 14 ปีพร้อมพระลักษณ์และก็นางสีดา พระรามพระลักษณ์และก็นางสีดานะครับได้อยู่ในป่านะครับแล้วก็ได้พบกับนางสมณขานะครับซึ่งเป็นน้องสาวของทศกัณฐ์ นางสมณขานะครับที่ได้เห็นรูปลักษณ์ของพระรามแล้วเนี่ยก็หลงรักเลยแล้วก็อยากเข้าไปจีบนะครับแต่ว่าพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยไม่เล่นด้วย พระลักษณ์เนี่ยก็เลยตัดหูตัดแขนตัดขาอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ปล่อยไป นางสมณขานะครับก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเครียดแค้นมากนะครับก็เลยไปฟ้องพี่นะครับ3 คน มีชื่อว่าทูตขอนและก็ตรีเสียนครับ นางสมณขาเนี่ยขอให้พวกเขานะครับไปรบกับพวกพระรามแต่สุดท้ายนะครับก็โดนพระรามฆ่าตายกันหมด นางสมณขาเนี่ยไม่รู้จะทำไงนะครับก็เลยไปขอให้ทศกัณฐ์ช่วยนะครับด้วยการออกอุบายว่าตัวเองจะเล่าถึงความงดงามของนางสีดาให้ฟัง ทีเนี้ยทศกัณฐ์ก็เลยอยากได้นางมาเป็นพระชายานะครับก็เลยเริ่มแผนการอันชั่วร้ายซึ่งนั่นก็เป็นจุดจบของบทที่3นั่นเองยาฮู
That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know who the realest is, niggas. We bring it to.
แผนการของทศกัณฐ์นะครับเริ่มจากที่เขาเนี่ยให้มารีดลูกสมุนของตัวเองแปลงร่างเป็นกวางทองออกไปล่อนางสีดาครับเมื่อนางสีดาเห็นเนี่ยก็เลยอยากได้พระรามก็เลยตามไปจับ แต่ระหว่างทางนะครับมารีดเนี่ยทำหน้ายักษ์ <laughs> พระรามก็เลยรู้ว่าเป็นแผนการของยักษ์ก็เลยฆ่ามารีดแต่ก่อนตายเนี่ยมารีดเนี่ยได้ทำเสียง เลียนเสียงของพระรามนะครับร้องขอความช่วยเหลือทำให้พระลักษณ์เนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ยก็เลยตามเข้าไปในป่าอีกคน ทศกัณฐ์นะครับใช้จังหวะนั้นเนี่ยแปลงร่างเป็นฤาษีเข้าไปหานางสีดาเมื่อได้โอกาสก็เลยชิงตัวนางสีดาไปนะครับ พระรามกับพระลักษณ์นะครับที่กลับมาที่อาสมเนี่ยก็พบว่านางสีดาเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วก็เลยตามหานางสีดาครับที่ป่า พระรามกับพระลักษณ์นะครับก็ได้เดินทางมาถึงป่ากัทลีนะครับซึ่งก็เป็นที่บำเพ็ญตบะของลิงตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าหนุมานด้วยความที่พระรามเนี่ยเหนื่อยแล้วก็เลยนอนหลับพักผ่อนนะครับโดยหนุนตักพระลักษณ์เมื่อหนุมานเห็นนะครับก็ อยากรู้ว่าเป็นใครนะครับก็เลยแปลงกายเป็นลิงน้อยขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับจนพระรามเนี่ยตื่นพระรามเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าหนุมานเนี่ยเป็นลิงเผือกมีกุณฑรมีขนเพชรมีเขี้ยวแก้วนะครับส่วนหนุมานเนี่ยก็เห็นพระรามนะครับว่าเป็นร่างพระนารายณ์ซ้อนกันอะไรเงี้ยก็เลยถวายตัวเข้าเป็นลูกน้องนะครับ หนุมานนะครับก็บอกให้พระรามเนี่ยไปรวบรวมพลที่เมืองขีดขินนะครับซึ่งก็ทำให้เขานะครับพบกับสุครีพลุงของหนุมานนั่นเองสุครีพนะครับได้บอกกับพระรามว่า ถ้าจะรวบรวมพลได้เนี่ยคือเขาต้องกำจัดพาลีนะครับเพราะว่าพาลีกับสุครีพนะครับมีปัญหาก่อนหน้านี้กันอยู่แล้วพระรามพระลักษณ์และก็สุครีพนะครับก็เดินทางไปกำจัดพาลีได้สำเร็จนะครับและก็ได้เมืองขีดขินและก็เมืองชมพูนะครับซึ่งเป็นเมืองข้างๆกับเมืองขีดขินอะมาเป็นกองกำลังที่จะช่วยสู้กับทศกัณฐ์ในอนาคตนั่นเองซึ่งนั่นก็เป็นจุดจบของบทที่ 4 นั่นเองยาฮู
รีบฝึกตนเพื่อเตรียมรับ กับศัตรู มากมาย
พระรามนะครับได้วางแผนว่าจะส่งหนุมานนะครับเข้าไปบอกกับนางสีดาว่าพระรามอาจจะมาบุกที่กรุงลงกาเพื่อมาช่วยนางสีดานะซึ่งกรุงลงกาเนี่ยทางเข้ามันค่อนข้างที่จะแบบเข้าไปยากมากนะครับเพราะว่ามียักษ์มีผีเสื้อสมุทรมีนางนู่นนางนี่ครับแต่ว่าหนุมานก็กำลาบมาได้หมดนะครับจนถึงทางเข้าหนุมานก็ได้เหาะเข้าไปในตัวเมืองกรุงลงกานะครับแล้วก็ได้พบกับนางสีดานะครับที่ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกขังอยู่ในสวนนะครับหนุมานเนี่ยก็ได้ทูลบอกกับนางสีดานะครับ นางสีดาก็ดีใจนะครับที่รู้ข่าวว่าพระรามกำลังมาช่วยอะไรประมาณนี้เมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะครับหนุมานเนี่ยคิดอะไรไม่รู้นะครับก็ออกไปอยากลองของยักษ์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็ออกไปบวกนะครับกับพวกยักษ์ต่างๆในเมืองนะครับจนเรื่องไปถึงหูของทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็เลยสั่งให้อินทรชิตนะครับลูกชายของตัวเองเนี่ยออกมาบวกกับหนุมานนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยหนุมานก็แพ้อินทรชิตนะครับแล้วก็ถูกส่งเข้าไปที่ท้องพระโรงนะครับทศกัณฐ์เนี่ยมีรับสั่งนะครับให้ประหารชีวิตหนุมานแต่ว่าจะทำวิธีใดนะครับก็หนุมานเนี่ยไม่ตายสักทีหนุมานก็เลยบอกทศกัณฐ์ไปเลยครับว่ามันต้องเผาไฟนะครับถึงจะตาย พวกทศกัณฐ์ก็เชื่อนะครับโง่เชื่ออะไรไม่รู้ปัญญาอ่อนนะครับ ก็สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะเผาไฟหนุมานนะครับทีนี้หนุมานที่โดนเผาไฟก็ลุกขึ้นไปแบบ วิ่งรอบเมืองอะไรอย่างนี้ทำให้เมืองลุกเป็นไฟตามอะไรอย่างนี้ หลังจากที่หนุมานเนี่ยทำกรุงลงกาไหม้ไปแล้วเนี่ยเขาก็หนีออกมานะครับเป็นอันจบบทที่ 5 นั่นเองยูฮู
พวกศัตรูไม่รอช้า
If it wasn't for Wayne, it wouldn't Be. You tatted your face.
ในวันนั้นนะครับทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้เกิดฝันร้ายขึ้นนะครับเขาก็เลยให้พิเภกเนี่ยมาทำนายฝันของเขานะ ซึ่งเมื่อพิเภกเนี่ยได้ทำนายฝันของทศกัณฐ์แล้วเนี่ยเขาก็บอกให้ทศกัณฐ์เนี่ยคือนางสีดาไปนะครับซึ่งนั่นเนี่ยทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยมีความ กริ้วเป็นอย่างมากนะครับ สุดท้ายทศกัณฐ์ก็เลยขับไล่พิเภกออกไปจากกรุงลงกานะครับ ทางด้านพิเภกนะครับที่ถูกไล่ออกมาเนี่ยก็เลือกที่จะไปสวามิภักดิ์ต่อพระรามนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่หนุมานนะครับได้เข้าไปเผากรุงลงกานะครับทศกัณฐ์ก็ได้มีกลอุบายนะครับที่จะหลอกให้นางเบญจกายนะครับแปลงร่างเป็นนางสีดา แล้วก็ ทำทีว่านางสีดาเนี่ยตายแล้วแล้วก็ปล่อยลงน้ำมา หนุมานนะครับจับได้ด้วยการที่นำไปเผาไฟนะครับนางเบญจกายที่ถูกเผาไฟนะครับก็ลอยหนีขึ้นไปแต่ว่าหนุมานก็จับได้และก็นำไปส่งกรุงลงกาดังเดิมนะครับ พระรามนะครับสั่งให้ไพร่พลลิงเนี่ยโยนหินลงไปในมหาสมุทรเพื่อสร้างสะพานที่จะข้ามไปกรุงลงกานะครับทศกัณฐ์นะครับสั่งให้มายราบเนี่ยมาสะกดทัพแล้วก็จับพระรามนะครับลงไปที่เมืองบาดาลแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับหนุมานเนี่ยก็ได้ตามเข้าไปฆ่ามายราบแล้วก็ช่วยพระรามได้สำเร็จนะครับ ทศกัณฐ์นะครับก็สั่งให้กุมภกันน้องชายของตัวเองเนี่ยออกไปรบครั้งแรกนะครับสู้กับ สุครีบครั้งที่2นะครับสู้กับพระลักษณ์ส่วนครั้งที่3นะครับกุมภกันเนี่ยจะตั้งพิธีรดน้ำเพื่อหวังให้กลุ่มพวกชาวลิงเนี่ยกระหายน้ำตายนะครับแต่ว่าถูกหนุมานเนี่ยขัดขวางไว้ก่อนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกศรของพระรามแทงเข้าไปตายนะครับการตายของกุมภกันครับทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยกริ้วเป็นอย่างมากนะครับ อินทรชิตครับที่เป็นลูกของทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยอาสาออกรบเอง ซึ่งอินทรชิตเนี่ยก็ได้รบกับกลุ่มของพระรามอยู่หลายครั้งนะครับ จนสุดท้ายอินทรชิตก็ถูกศรของพระลักษณ์เนี่ยแทงเข้าไปตายเหมือนกันนะครับ คนสุดท้ายแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับทศกัณฐ์เนี่ยสู้กับพระรามกับพระลักษณ์อยู่หลายครั้งครับจนในที่สุดเนี่ย ทศกัณฐ์ก็เสียชีวิตด้วยศรของพระรามนะครับ กรุงลงกาที่ไร้กษัตริย์นะครับก็พระรามเนี่ยยกให้เป็นเมืองของพิเภกนะครับ ซึ่งการตายของทศกัณฐ์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น จุดจบของรามเกียรติ์นั่นเอง วู้ฮู้